ราคาไข่ไก่ปรับขึ้นแผงละ 6 บาท เฉลี่ยขายฟองละ 4 บาท เจ้าของร้านอาหารตามสั่งในขอนแก่นแบกรับต้นทุนไม่ขึ้นราคาขาย เพื่อรักษาลูกค้า พร้อมหาทางเลือกซื้อไข่จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ราคาถูกกว่าเกือบแผงละ 40 บาท เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวสำรวจการค้าขายอาหารตามสั่งหลังจากเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ประกาศปรับขึ้นราคาไข่ไก่คณาฟาร์มอีก 20 สตางค์ต่อฟอง โดยให้เหตุผลว่าเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู ทั้งอากาศร้อนและฝนตก ทำให้ไก่เครียดและป่วย ออกไข่น้อยลงถึง50%ประกอบกับราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์สูงขึ้น มีผลตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ร้านครัวชมบินอาหารตามสั่ง ริมถนนปากทางเข้าท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นางพินทอง สายสิม อายุ 49 ปี เจ้าของร้าน เปิดเผยว่าที่ร้านไม่มีการปรับขึ้นราคาเมนูไข่ดาวที่สั่งเพิ่มคู่กับอาหาร โดยคิดราคาฟองละ 10 บาท แม้ราคาไข่ไก่จะขึ้นเป็นแผงละ 135 บาท แต่เธอยืนยันว่าจะขายราคาเดิมเพื่อรักษาลูกค้า แม้จะได้กำไรน้อยลง เฉลี่ยแล้วร้านใช้ไข่ไก่วันละ 3 แผง โดยได้รับไข่ไก่จากฟาร์มมหาวิทยาลัยขอนแก่นในราคาแผงละ 100 บาท ซึ่งช่วยลดต้นทุนได้ บรรยากาศการซื้อขายไข่ไก่เบอร์ต่างๆ ในตลาดสดบางลำพู เขตเทศบาลนครขอนแก่น ยังไม่มีการปรับราคาขึ้นตามประกาศ เนื่องจากร้านยังมีไข่ไก่สต็อกเก่าอยู่ โดยจะรอให้หมดก่อนปรับราคาตามฟาร์ม เพื่อไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ร้านยังใช้วิธีแยกไข่จัดเป็นชุด 10 ฟอง เพื่อให้ลูกค้าซื้อได้ง่ายขึ้น และไข่ที่มีตำหนิจะนำมาขายราคาถูกลง รองรับกลุ่มร้านอาหารต่างๆ โดยเฉพาะเมนูผัดผงกะหรี่ ลูกค้าปรับพฤติกรรมซื้อไข่ลดลง และซื้อเท่าที่จำเป็น ช่วงนี้หลายโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ทำให้การซื้อขายไข่ไก่คึกคักขึ้น
มันกระทบยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ก็ตอนนี้ไข่แผงหนึ่งก็ประมาณ135 บาทค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้มีการปรับราคาขึ้นอีกแผงละ6 บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอถ้าเราเอามาขายเราต้องปรับราคาขึ้นด้วยไหมครับพี่
ไม่ค่ะ ที่ร้านจะไม่ปรับค่ะ ขายราคาเดิม ค่ะ
อืม
ขายราคาเดิมเลยค่ะ
แสดงว่าเราก็แบกต้นทุนไว้เองเหรอครับที่มันขึ้นราคามา
ใช่ ใช่ค่ะ แต่กำไรก็จะน้อยลงนิดนึงค่ะ ค่ะ
มีการปรับตัวไหมครับว่าจะใช้ไข่เล็กลงหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
ใช้เบอร์เดิมเลยค่ะ เพราะว่าเคยใช้ให้ลูกค้า เบอร์นี้เราก็ต้องใช้เบอร์นี้ ลูกค้าบริโภคตัวนี้ก็คือก็ต้องใช้ตรงนี้ แต่เราก็จะมีไข่ที่อยู่ในมหาลัยมาช่วยเราค่ะ
ยังไงบ้างครับไข่ในมหาลัยที่พี่ว่า
ไข่มหาลัยนี่จะเป็นไข่สด แล้วเขาจะเป็นไข่รวมที่แบบ คือราคาถูกมาให้ ค่ะ
ก็คือเราจะไปรับจากตรงนั้นมาเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทางมหาลัยจะมาส่งเลยค่ะ
ถ้าไปรับตลาดมันราคามันจะสูงกว่านี้เหรอครับ
ถ้าตลาดก็จะราคาสูงกว่านี้ค่ะ ถ้าไข่รวมในมหาลัยก็จะประมาณแผงละ100
ก็ถูกกว่าในตลาดประมาณเกือบ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วจะสด
40 บาท
ด้วยค่ะ สดทุกวัน ไข่เขาจะสดทุกวัน
แต่ก็ยืนยันไม่มีการปรับราคาขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ปรับค่ะ ขายราคาเดิมค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ